แม่หมอนก็ไปตลาดมาพี่น้อง ไปซื้อเครื่องแกงหน่อไม้ แกงเห็ดเผาะ ให้นางอ้นนางมนเพิ่น ได้ข้าวปุ้น สิมาตำบักหุ่ง มายุบตำบักหุ่ง หมากเล่นครึ่งกิโล 25,000 กีบ แพงได้หมากเล่นก็ได้ แล้วก็มาได้เนื้อ ซื้อเนื้อ
ผักหยังมาแกงใหม่
โท ผักขะแยงในนี่เลย
ผักคะเนาะ
ข่อยเลยบ่ได้ซื้อผักคะได้ ข่อยลืมได้ ได้ซี้น ซื้อซี้น 100,000 พี่น้อง สิมาเฮ็ดซี้นจ้ำกิน ซี้นควาย 100,000 ไม่ได้ 100,000 ซี้น 100,000 เฮ็ดซี้นจ้ำ เครื่องแกงหน่อไม้ นี่ก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม แค่นี้ แม่หมอนบ่ได้อิหยัง ซื้อส่ำนี้เล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง ไปตลาด สบายดีพี่น้อง ยามมื้อแลงเด้อ แม่หมอนก็ปิ้งเนื้อ สิเฮ็ดซี้นจ้ำกินเด้อ แจ่วบีเพี้ยขมๆ เฮ็ดซี้นจ้ำกิน เดี๋ยวก็กินนำแม่หมอนเด้อ ปิ้งซี้น ซื้อมื้อเช้า ตลาดมื้อเช้านี่ ซื้อซี้น 100,000 แล้วก็ผัก สีหอม หอมรวม สลัด แจ่วบีขมๆ พี่น้อง กินกับซี้นจ้ำ มา มาพี่น้อง แล้วเลยเด้อ ซี้นจ้ำแม่หมอนแล้วเลยเด้อ มา มา มากินนำกันเด้อ แจ่วบีขมๆ แซ่บๆ มา พากินกับ มา มาพี่น้อง <laughs> กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ ซี้นจ้ำ จ้ำซี้น ซี้นจ้ำซี้น มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อทางนั้นเด้อ
มาเด้อทางหลังบ้านกินข้าวเด้อ
กินน้ำบ่ หลายอยากน้ำบ่ลูก หึ เอาอาหาร มื้อนี้ใครมีงูเห่าเนาะ
ป้าเมฆน้อย ป้าเมฆน้อย มาพี่น้อง กินข้าวนำแม่หมอนเด้อ เอฟซี ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศเด้อ <laughs> ทุกแรงเชียร์แรงใจ ทุกกำลังใจลูกๆ หลานๆ มาทุกผู้ทุกคน ที่อยู่เคียงข้างแม่หมอนมาตลอดเนาะ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ย กินน้ำ
แซ่บ โต๊ะเสียงกินน้ำ
หิวแฮง
ดังเอื้อกคนหนึ่ง
มึงยับออกได้ไหม สินั่งได้บัดนี้
กินข้าวบ่ หืม กินบ่ข้าว บ่กิน
ปวดหัว นั่งมีแม่สิพี่น้องเอ้ย บ่ได้อาบเลย อาบน้ำแล้วขัดแข้ว
แซ่บแล้ว
กินโลดแซ่บอะ ปวดหัว
ใครเปิดน้ำคะ
เปิดไลฟ์ค่อยๆ ค่ำมานอน มื้ออื่นนี่ไปโรงเรียนแต่เช้าเด้อ ตื่นแต่เช้าเด้อลูกเอ้ย แต่งตัวเด้อ ข้าว
อยาก
กินโลด มันจะกิน
อยากข้าว ป้อนแม่ซีน ป้อนมือซีน
ว่าสิไปซีพีแล้วบ่ไปซ้ำ
ไปเถอะยัง
ไปซื้อหมูบด ไปซื้ออันไก่ ไว้ปิ้งไว้ทอดให้ลูกไปโรงเรียน
แล้วนั่งในตู้นะ ช่องฟิตนะ
จักแล้ว ปลา
ของกินสิเฮ็ดให้ลูกไปกินโรงเรียนน่ะ เฮ็ดไว้แต่กลางคืนนี่โลด
ทอดไข่เอาละ มันบ่กินเลยเอ้ย มันบ่กินซี้น มันจะเขา เด้ บ่ได้มีซี้น เดี๋ยวออกไปละ
เฮ็ดแนวใด
หือ ไข่ตุ๋น นั่งนี่เด้อ แม่ไปเอาไข่ตุ๋นให้
มักแกงหน่อไม้บ่โตนะ หือ แกงหน่อไม้นี่คักบ่ สุดยอดบ่ กินแกงหน่อไม้ <laughs> กินแกงหน่อไม้นี่บ่มีเผ็ดเนาะ กินได้เผ็ดกะนะ
นี่ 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 มา มา นี่แหละ ไข่ตุ๋นนี่แหละ ให้ลูกกิน มา มา มา
มีแต่บุรพานี่ก็บ่มีผักเสริมอีหยัง นางเอาแนวให้นี่ก็ได้ บ้า
มา มา ให้ป้อนมา นี่เอ้ย มานี่มา นี่เอา เอาไข่
บ่กินอีก
สิกินหยังล่ะเดี๋ยวนี้
ไข่ก็บ่กิน ซี้นก็บ่กิน เป็นได้ไดสั่น บ่ยาก
เอาละล่ะ จกกิน จกกิน
กินข้าวล่าบ่ ข้าวใบเกลือบ่
มา น้ำซีอิ๊ว
หืม
ลุงเอ้ย ลุงเอ้ย มากินข้าวไวๆ มาเดี๋ยวนี้ มากินเดี๋ยวนี้
บ่อยากได้แบบนี้นะ
กินกับไข่ตุ๋นนี่มากิน
กินเพิ่นก็บ่อยากอีกแล้ว
เออบ่กินได้สิ
จักเพิ่นเป็นอีหยังละ นั่งนั่นก็ได้
ทานเที่ยว
ท่านยำมาแม่กินข้าว
กินไข่ตุ๋นนี่ลูก
กินสินี่
กินนะกินแล้วกินยานะกินกินนะ
กินแน่ข้าวหั่น กินหลายๆ แล้วขี้ข้านกินข้าว กินข้าวก็บอก โทษแหละ
อันนี้อ่ะ กินข้าวก็นั่ง
ดินยังจนลืมมากินข้าว
แม่ให้ล้างถ้วยคือบ่ล้างถ้วยนะลูก เดี๋ยวคือบ่ล้างถ้วย
กินหลายๆ บ่กินข้าวมันบ่อ้วน บ่อยากอ้วนก็มีเหือมีแห้งคนกินข้าว โอ้ยดอกบ่อยากอ้วน มันทางน้อยโพดเจ้า <laughs> ให้มีชิ้นมีหนังนะหมู่แน่ <laughs> ดูรักหุ่นดี มาแล้วบ่มานานหน่อยนะเหลือแต่น้อยบ่
นี่หอม
แซ่บแซ่บแจ่ว
โอ้ย
ผมอำลำ อืม อืม ยกปากเอง
ภาพอัดตัวเด้อภาพเด้อ
โอเค
เอาหานอนนะ ไปหาคนกินนะไป ตกที่ดินก็เก็บกิน
เก็บกินนะ
ไปอยากซื้อไปเห็นยัง
ไปต่อไปหาที่ไป เอา
นะกินข้าว
ไปต่อหาที่
อัดและตู
วันมันไม่กินข้าววัน ชื่นจำได้
ถ้าเปิดน้ำไว้นะ
เมื่อยเมื่อยย่างเด้อ
แซ่บบ่ไข่ แซ่บอยู่บ่กินเหรอ ฮะ แซ่บ
มา
ฮะกินข้าว
อะไรครับวันนี้ครับ เออกลับมาคนเดียววันดีครับ
นางมนต์อยู่ห้องคุณ เอาใช้อันนั้นได้ค่ะ เบิดเด้ ฮะ
10แล้ว41แล้ว
บ่มา รถคอยได้ค่ะ
อ่ะคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บ๊ายบาย